พาไปเยอะมากที่สุดสุดท้ายหลวงพี่อ้วนมรณภาพเห็นบอกว่าหลับไปเฉยๆใช่ไหมคะ คือท่าน ท่านบอกว่าตายในหน้าที่ คือมรณภาพในหน้าที่ท่านไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ กลุ่มพระด้วยกัน
ที่พักที่พักสงฆ์
ใช่ค่ะที่พักสงฆ์ที่บูรณะเนี่ยเพราะว่าหลังคาถ้าเรามาดูด้านนอก ถ้าเรามาดูด้านนอกเนี่ยหลังคาไม่ชนกัน เนี่ย หลังคาสอง ระหว่างกันเนี่ยไม่ชนกัน อ่า เนี่ยข้างบนเนี่ยมันไม่ชนกันพอฝนตกแล้วก็เทลงไปข้างล่างก็จะไหลเข้าไปที่พักสงฆ์ แล้วก็น้องหมาอาศัยก็นอนไม่ได้เพราะฝนตกรั่วลงไป นั่นสามแสนเห็นท่านบอกว่าสามแสน ค่ะสามแสนบาทผอ.ก็จะลงพื้นที่แบบนี้ โดยที่วัดจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เออเนี่ยคือวัดจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทางวัดเนี่ย คือมีหน้าที่แต่ต้องเป็นท่านเจ้าวาดอย่างเดียวที่ผอ.จะ เอ่อให้โอนเข้านะให้โอนเข้าหรือว่าบัญชีก็บัญชีวัดแล้วพอครบสามแสนท่านก็จะบอกผอ.เนี่ยฟังท่านอธิบายเห็นไหมคะ เนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกัน
ใช่มันต้องให้อิง slope ของทางฝั่งนู้น
ใช่
คือ ทางนี้มันเหมือนต่ำไปใช่ไหม
ใช่ระเบียงนั้นมันมันมันเอียงมันเอียงความลาดชันมันน้อยไป เวลาถ้าคนสาดเข้ามาเนี่ยมันจะน้ำมันจะย้อนเข้าไปทาง ครับ
คือต้องต้องทำใหม่
ใช่คือต้องยกใหม่ต้องยกหลังคาให้สูงขึ้น
ครับแล้วก็ ติดฝ้าติดอะไร
ใช่ ก็ขอเจริญพรอาตมาภาพ พระครูโคจเขตบุรารักษ์ เจ้าอาวาสวัดหนองมะค่าโมง ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเจริญพร เชิญชวน ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันช่วยกัน บริจาคทรัพย์เพื่อบูรณะ กุฏิสงฆ์ ซึ่งเป็นที่อยู่ที่พำนักที่จำพรรษา ของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งปัจจุบันนี้ ลักษณะกุฏิ ก็ได้มีการชำรุดทรุดโทรม แล้วก็เราจะเห็นได้ว่า เนื่องจากหลังคา หรือว่าโครงสร้างทางด้านบน ซึ่ง ช่าง ได้ทำไว้ ไม่สมส่วน เพราะฉะนั้นจึงเกิดปัญหา ในเวลาที่ฝนตกขึ้นมา ก็ทำให้ น้ำจากด้านบนเนี่ย ไหลลงมาสู่ ห้องด้านล่าง ทำให้ เกิดตะไคร่น้ำบ้างแล้วก็ประตูชำรุดทรุดโทรม เพราะฉะนั้นก็จึงเชิญชวน ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันบริจาค ทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยเพื่อบูรณะกุฏิสงฆ์ ให้เป็นที่อยู่ของพระภิกษุสามเณร ก็ขออำนวยอวยพร ท่านผู้มีใจบุญทั้งหลาย ผู้บริจาคทรัพย์ก็ขอให้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ธรรมสารธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ประกอบด้วยธรรมแล้วไซจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่านเทอญจะขอเจริญพร นี่ก็ต้อง บอกว่ารู้สึกยินดี ที่ท่านผอ.ฟ้าได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมวัด แล้วก็ให้กำลังใจแก่วัด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านได้ มอบปัจจัยสมทบทุน ในการบูรณะกุฏิสงฆ์ เพื่อให้เป็นที่พำนักอาศัยของพระภิกษุสามเณร ของวัดนี้ ก็ขอ เจริญพร ยินดีไว้ณโอกาสนี้ด้วย ครับเบอร์เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ แปด เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ แปด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม โสติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ถวายพระสมเด็จ